Pāṭhaṃ bhaṇāma se. ทา yoniso paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ ca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā vihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ nārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi, yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ ปฏิฆาตายะอาพยาปัจจปรมตายาเตหันธมยังธาตุปฏิกูละปัจเวคณปาทังพนามะเส ปัจจยังปวัตตมานังธาตุมัตตเมเวตังยสิทังเจวรังทัทุปปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสัตโต สัญญาสัพพานิปนะอิมานิเจวรานิอาชิคุตชนิยานิอิมังโปติกายังปัตตวังอติวิยาชนิยานิชายันตยถาปัจจยังปวัตตมานัง สมัตตเมเวตังยทิทังเป็นดปาโตตโทปปุญชโก ธาตุมัตตโกนิสัตโตนิเจว สัพพปนายามเป็นดปาโตอาชิโคชนิโยอิมัง เตกายังปัตตวังอเตวิยาชนโยชายติยถาปัจจยังปวัตตมานัง ยะทิทางเสนาสนังตโทปปุญชโกจะปุคโลธาตุมัตตโกนิสัตโตนิเชโว สัพพานิปนะอิมานิเสนาสนานิอาชิคุตชนิยานิอิมังโปติกายังปัตตวังอเตวิยาชนิยานิชายันติยถาปัจจยังปวัตตมานัง ธเมเวตังยทิทางคิลานปัจจยเปสัจจปริคารโรตโทปปุญชโกจะปุคโล ตะโกนิสัตโตนิเชว สัญโยสัพพปนายังคิลานปัจจยา สัจจปริคารโรมาติโคชนิโยนิมัง เตกายังปัตตวังอเตวิยา ชนิโยชาย เตภาสตมิทังเตนะภควตาจานตาปัสสตังอรหตาสัมมาสัมพุทธ นะสัมปันนเสลาภิกขเว วิหารถสัมปันนปาติโมกขา ขสังวรสังวุตตาวิหารถาอาจารโคจรสัมปันนังอนุมัติ วาเตโสภยทัสสาเวสมา ยาเสขทัสเสขาปเทโสเตตัสสมา เฮหิเสกิตาภาสัมปันนเสลา สามสัมปันนปาติโมคาปาติโมขสังวรสังโวตา ธรรมอาจารโคจรสัมปันนา พยทัสสาเวสมา ยเสขิสามเสขาปเทโสเต วันหิโน เทตาภาเชนทโสตังปรกามกาเม มนนาปหายมุนิกาเม เนกาตมุปปัจชติกายราเจกายราเทนังทันหเมนัง กเมเสเทโลหิปริภาโชภิโย ระเตระจังกตังทุกขตังสยโยปัชฌา ปฏิทุกขตังกตัญจะสุขตังสยโยยังกัตตวานานุตัปปฏิโกโสยถาทุกขหิโตหัตถเมวะตติสามัญญังทุปรามาทังนิรยาโยปกัตทติยังเกณติเสเทลังกัมมังสังเกเลน กยังวตังสังกัสสรังธัมมจริยังนตัง เตมหาพลานเตวัทิสเมนันเตปรามสันโต สาวมาทาขิทชังอิเสนังทุกเขนะพุทธาสุทปาทิสัญญาอรหัตถโจสัพพิอวัชโรปสัลเลนเวโทภยเทโตปิสันโต สาววัฏฐามหิมานังนาโทสยสเจหิมังทวเรนะสัจจังมามังวะเน ละมิคังอาคารชนเตกาเลททันติสปัญญาวทันโยเวตมัจฉรากาเลนะเทนังอริเยโสโชโพเตโสตาทิโสเวปัสสันนมนาตาสวิปุลาโหติทักเกนาเยตัตทางอนุโมทันเตวยาวาจังกรนเตวานเตนะทักเกนา เทปัญญัตตภาคิโนตาสมาทเทมาปฏิวานเจโตยัตถเทนังมหาพลัง ปรโลกาสเมงปฏิฐาโหนติปานินานเตสิตังอุณหังปฏิหันติตโตวาลมิคานิจสิเรงสเปจมกเสสิสิเรจาปิวุติโยตโตวัตตาตโปโคโรสัญชาโตปฏิหันยติเลนะทันจะสุขาทันจะชายตงจะวิปัสสิตง พระทานังสังฆาสังฆังพุทเทหิวันนิตัง สมาหิปันติโตปโสสัมปัสสังอัตธรรมัตตโนวิหาเรสารเยรัมเมสเยทะพะหุสเตเตสังอนัน จวัตเสนาสนาเนจทไทยะโอชโพเตสวิปัสสันเน สัสสะเตตัสสะธัมมังเทเสนติสัพพทุกขาปโนทนัง มะมิทัญญายะ ปะรินิพพาตะยะนาสะโว ติ หิริโอตตัปปะสัมปันนา สุขะธัมมะสะมาหิตา สันโต สัปปุริสา โลเก เทวะธัมมา เทโว จะเร หันทะมะยัง ปัตติทานคาถาโย ภะณามะเส วะตา สันติ วิหารวาสิเน thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane. Sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno ปะชัง รักขันตุ สัพพทา สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา เป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลาย เป็นชลาภุชะ ที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับเอากุศลผลบุญ ถ้วนทั่วทุกตัวสัตว์เทอญ ขอให้ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ จงยืนยงดำรงมั่นเป็นหลักไทย ปราศจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งปวง ขอให้ปวงชนชาวไทย จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์ จงมั่งมีศรีสุข ปราศจากความยากจนเข็ญใจ พ้นจากภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งปวงเทอญ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ